ครับ ตอนนี้ หนองใหญ่ครับหนองใหญ่โอ้ยข้ามมา น้ำกำลังลงครับ หาตีแถวหน้าแล้วนะครับ ไปดู นี่นี่ พ่อไปดูแน่ ความหวังลึกๆไปครับ ตื้อตื้อตื้อ นายเอกนะครับผม น่าจะไหว น่าจะ ตามหลังมาอีกสี่ห้าคัน ออกหน้าไปอีกไม่เท่าไหร่ หมายมหาชนครับนานน้ำท่วมหนองใหญ่ ไปไปไป อ้าวไหนล่ะมันท่วมตรงไหนล่ะน้ำ โดนหลอกอีกแล้ว พี่น้องโอ้เจอแล้ว เจอแล้วครับเจอแล้วนาน้ำท่วม เจอแล้วครับ เอาหมาหมา เรื่องของหมาคนไม่เกี่ยว รถคุณคุณว่ะ วิถีชาวบ้านครับลงตะข่าย มีตรงไหนวะเนี่ยตะข่ายเต็มทุ่งเลย อ๋อ เดี๋ยวนี้ก่อนหมายแรก อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม หมายแรกๆโอเคครับรอชมครับผม อ่ามีติดแล้วโอ้ อ้วหมากัด ปลาไม่กัด อืม อืมมาแววมาแวว มาแววมาแวว หมายเดียวครับช่องสวยๆแบบนี้กับช่อนนา กับเหยื่อกระเทาลก อ่าเอกคนบ้าเบ็ด เหลืองนี้ครับวันนี้ ช่อนนาครับผม ไปเดี๋ยวลุยกันต่อครับผม ตรงนี้น้ำมันเริ่มซุดนะตรงนี้น้ำมันน้ำมันเริ่มไหลลงคลองหลอด น่ามีตัวอีกไปลุย สุดยอดครับผมไม่ต้องส่งเดี๋ยวลงลึก อืมนี่หกหน้ากาด มีตัวตายหาเรียบอะ เท้าลกอะไม่ต้องห่วง กัดกระเท้ารกครับ สีเหลืองจ้าบตัวเนี้ย เด็ดจริงๆ โอเคครับผมช่อนนา กระเท้ารก ได้หมดอะเล็กใหญ่ ฝากผลงานด้วยครับผมกระเท้ารก กับหมายปลาช่อนนาช่วงนี้กำลัง ตอนนี้น้ำมันเริ่มซุดแล้วไปเดี๋ยวไปลุยกันต่อขนาด สามจุดห้า เอ้ย สามจุดเจ็ด น้ำหนัก หกจุดห้า โอ้ยเท้ารก ไปแก้วสุดยอดครับผมกระเท้ารกไม่ต้องส่งเดี๋ยวลงลึก ลุยต่อครับ ฮะพักก่อนครับผม ผมเนกครับผม กินข้าวกันดีกว่าได้ลมแล้ว ตาเดี๋ยวผมตีอยู่แถวนี้นะครับผม กินข้าวครับผมวันนี้ แม่ใหญ่ เขาเรียกอะไรวะเนี่ย หนังหมูต้มน่อปลาร้าโคตรเด็ดอ่ะกินกลางท้องนาเงี้ยโคตรชอบเลยโอเคครับเดี๋ยวกินข้าวก่อนเดี๋ยวลุยต่อแถวนี้ นี่ตรงจังหวะพอดีเลยเนี่ยมีกระต้งกระต๊อบโอ้รถจอดล่มโอ้เป็นหมายที่ perfect มากปลาก็มี ที่พักก็มีฝนตกก็เข้ากระต๊อบไป เดี๋ยวกินข้าวแป๊บ แซ่บเด้นี่เป็นตาแซ่บอยู่ ปั๊บปั๊บไปเดี๋ยวลุยต่อ ครับ อิ่มแล้ว มี สหายเข้ามา รออยู่ สองหน่อ ผมไม่ไหวแล้วเผ็ด แต่เดี๋ยวแบ่งให้เขาบ้าง ว่าอยู่กลางทุ่งไม่น่าจะมีอะไรกิน อร่อยอยู่เลย อ่ะ อ่ะ มามามา ใครจะหิวครับเผื่ออ่ะ แบ่งกัน แบ่งกันไป ดูแล้วน่าจะหิวอ่ะ จะอยู่กลางทุ่ง ไม่น่าจะมีอะไรกิน เอ๊ะ เลี้ยงข้าวขอเพิ่มอีกสักเจ็ดแปดตัวนะ ไปเดี๋ยวลุยกันต่อครับ แถวนี้น่ามีสุดแล้วเพราะมีหญ้า มีตอซัง อืม เห็นไหม น่ามีตัว กระเถาลกครับไม่ต้องส่งครับนี่ หมายมันน่ามีตัว โอเคครับ ไอ้ก็เคี่ยวไม่ต้องส่งครับ ขนาดเหยื่อ สามจุดห้านะครับผม เอ๊ะสามจุดเจ็ดโอ้ยเหลือเถอะ ขนาดเหยื่อสามจุดเจ็ดน้ำหนักหกจุดห้าครับผม ก็แค่ ใบหลิวเรียกปลาดีครับโอเคครับฝากผลงานด้วยครับกระเช้าลกไม่ต้องส่งเดี๋ยวลงลึก ไปต่อครับผมวันนี้อยู่อยู่ที่หมายหนองใหญ่นะครับผมน้ำยังเยอะอยู่เลย แรกผมก็เข้าใจว่าน้ำมันลงแล้วเนี่ย เห็นข้างบนเขาลงหมดแล้วข้างล่างเยอะอยู่เลยปลายังไม่รวมครับ หาตัวต่อไปเยี่ยมครับผมสุดยอด ปลาปลามันน่าจะรวมอยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวดูมันลึกแล้วก็รก เพราะแถวนี้ปลาเล็กมันขึ้นเยอะ ตีจังหวะดีๆครับปลาเพราะปลามันไม่ได้ชุมมากมาย มีการดันน้ำครับ อืม การดันน้ำเห็นไหม นี่ บอกแล้วครับ มันมีอาการ เขาลกครับผม หมายแบบนี้ไม่ต้องส่งครับเพราะว่าตอซังข้างล่างมันเยอะมากอย่าไปส่ง อย่าลงไปพันแล้วมันวัดสายขาดคันหัก กระเทาลกสีเหลืองครับผมขนาด สามจุดห้า น้ำหนัก เอ้ยขนาด สามจุดเจ็ด น้ำหนัก หกจุดห้า แหมเชาลกจำเหยื่อเจ้าของไม่ได้ โอเคครับผม อย่าลืมกันต่อครับหมายน้องใหญ่วันนี้ วันนี้ครับน่าจะเป็นแต้มที่สามหรือสี่แล้วเช้านี้ ปลามันน่าจะอยู่แถบนี้นะครับ เพราะว่าท้องน้ำมันเวิ้งว้างมากเลยตรงนี้มันมี หญ้าขึ้นรก ลูกปลาอยู่แถวนี้เยอะแยะ วิธีมองหมายปลาช่อนนาแบบนี้ครับตามสไตล์ผม เอกกระเท้าลกโอเคครับอย่าลุยกันต่อเท้าลก เยี่ยมครับผมสุดยอด